Eng คล้องจอง 3,500 คำ E.P.8 Come on babe. Murder ฆาตกรรม จองจำ imprison instant รีบด่วน สำนวน idiom premium เบี้ยประกันอาการคัน Each consist ประกอบด้วยนักมวย boxer error ข้อผิดพลาด สัตว์ประหลาด monster yo yo hesitate ลังเล เกเร disallow commit ทดแทน ขาดแคลน lack attack โจมตี สามัคคี unison pattern แบบแผน คะแนน score explore สำรวจ toward border yo yo daily ทุกวันด้วยกัน together offer เสนอฟุ้งเฟ้อ excessive relative เครือญาติ ขี้ขลาด timid credit สินเชื่อ เกลือ salt fault บกพร่อง ปกป้อง protect yo yo awesome ดีเลิศกำเนิด born popcorn ข้าวโพดคั่ว ยั่ว tease increase เพิ่ม เติม pill pill ยาเม็ด เป็ด duck good luck โชคดี ความมั่งมี wealth yo yo capital เมืองหลวงหลอกลวง deceive regressive ถอยกลับค่าปรับ fine deny ปฏิเสธ ขอบเขต border winter ฤดูหนาว กาว flu flu ไข้หวัดใหญ่ ไกล remote yo yo เต้นจนเบิดแฮง